โอ้ยพี่จะไม่ไหวแล้วไหนๆก็เข้ามาดูกันแล้วยังไงก็ฝากกด Subscribe ให้กับผมด้วยกูไหว้แหละกดให้กูทีเถอะไอ้เวนถ้าไม่กดเขาจะงอนแล้วนะชิ ลืมบอกไปวันนี้ผมจะมาสปอยอนิเมะเรื่อง Mairimashita Iruma-kun ตอนที่ 789โอ้ยหัวใจฉันแต่ฉันต้องทำขรึมไว้ก่อนถ้ามีใครรู้ว่าไอ้หมอนี่เป็นมนุษย์เลยก็ถ้าบอกพ่อไปไอ้หมอนี่โดนจับขังแน่ๆเลยแต่ว่า ว้ายฟินนะ จับกดลงดูล่องนมเข้าไป แฮ่แฮ่แฮ่เอ๊ะนั่นอะไรมับเข้าให้เจ๊แกนั้นไม่สามารถอ่านภาษาของมนุษย์ได้ดูแต่ภาพก็ยังฟินขนาดนี้แต่ไออิรุมะของเรามันอ่านได้อะครับเจ๊แกนี่แบบว่าโอ๊ยมามึงมานี่เดี๋ยวนี้เลยจากนั้นเจนมก็ได้ขอร้องให้อิรุมะช่วยอ่านให้ฟังและพระเอกของเราก็ขัดคำขอไม่ได้ก็ได้เริ่มอ่านไปทีละหน้าทีละหน้าอาเจนมเนี่ย โกนฟินเลยนี่ลายของฉันนะเอาไปถ้าฉันเรียกมาก็รีบมาให้อย่างไวเลยนะเดินกลับบ้านแบบเงาเงาเจนมแกก็มั่นใจขึ้นมาได้ทันทีเลยนะครับว่าไออิรุมะต้องเป็นมนุษย์แน่ๆเชี่ยนี่โลกปีศาจมี 5G แล้วเหรอเนี่ยแชทกันเพลินเลยไอ้หล่อของเราก็ได้ IG มาบอกกับอิรุมะว่าประธานของโรงเรียนกำลังตามหาตัวคนที่ทำต้นไม้เบิกบานตะไทยสักขนาดนั้นเช้าวันรุ่งขึ้นรถมาไม่ต้องนะลุงลุงพ่อบ้านก็เลยถามอิรุมะว่าคิดอยากจะกลับไปโลกมนุษย์บ้างไหมอยากกลับซิวะอยากกลับก็เฮียละพอมาคิดดูดีๆพ่อแม่เก่าไม่เคยสนใจใยดีกูเลยพ่อใหม่จะเอาอะไรบอกป่ามาได้เลยที่อยู่เก่าซัมซ่อแดกหญ้านี่คนหรือยีราฟวะเนี่ยที่อยู่ใหม่ ฮารุราอาหารระดับภัตตาคาร19 ดาวเพื่อนเก่ายิ้มหาป้ามึงไงเพื่อนใหม่อภิมหาโคตระจะดีอิรุมะนี่ถึงกับมึนเลยกูจะกลับไปดีเป้าวะแต่ลุงพ่อบ้านก็ได้บอกว่ามันมีวิธีกลับอยู่นะแค่ต้องจบการศึกษาในระดับสูงๆแต่ตอนนี้ป้าป่ากำลังไปเอารถมามารับกูไปแล้วโว้ยวิ่งหูหดตดไหมกันเลยทีเดียวจากนั้นอิรุมะก็ได้มาถึงห้องเรียนและเจนมก็ส่ง messenger ให้อิรุมะมาหาหลังเลิกเรียนงมอร่อยชุ่มหายเลยและพี่หล่อกับน้องแกะก็ได้เข้ามาแต่ว่าเมื่ออิรุมะได้รับ message ก็รีบผลีผลามออกไปในทันใดพวกเพื่อนๆเนี่ยสงสัยชิบหายเลยทำไมมันทำตัวแปลกๆวะขอตามไปแอบดูซะหน่อยละกันในระหว่างที่นั่งประชุมนั้นอาเจนมที่เป็นประธานก็ได้แต่นั่งเหม่อลอยกระสับกระส่ายและเดินออกไปจากโต๊ะฉันจะไปเดท พี่หลอกกับน้องแกะก็ได้ปลอมตัวกันอย่างแนบเนียนแนบเนียนก็เฮียละเจ๊นมก็ได้มาเจอกับอิรุมะแต่ว่าไอ้สองคนนี้มันก็ตามมาติดๆว้าวใหญ่ชิบหายฉันจะไปลุยเองปล่อยฉันปล่อยฉันอิรุมะก็ได้อ่านหนังสือให้เจ๊นมฟังจนจบเล่มและทั้งสองก็ได้ถามถึงความฝันของกันและกันแล้วความฝันของนายล่ะความฝันของเขาก็คือฉันจะพุ่งเหลาเข้าไปแล้วนะอยู่เฉยๆเลยไอเวนไม่ไหวแล้วไม่ไหวละฉันจะพุ่งฉันจะพุ่งไม่ได้ไม่ได้โอ้ยกูเองก็อยากรู้เหมือนกันโว้ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วฉันอยากรู้พุ่งเหลาแล้วนะหัวถ้าเธอจะเข้าไปต้องข้ามศพข้าไปก่อนฉันยังไม่เคยคิดถึงความฝันของฉันเลยงั้นก็สร้างขึ้นมาซะโบลิ่งพิฆาตหัวเอาตู้น้ำไปแดกซะไม่แดกโว้ยเลื่อยไฟฟ้าปีศาจย่า พังยับพระเอกของเราก็ได้แต่คิดคิดคิดไม่ออกอ่ะเจนมก็เลยบอกว่าถ้าคิดไม่ออกก็ให้ไต่อันดับแรงขึ้นไปสูงสุดให้ได้ตั้มพี่หล่อเนี่ยต้านน้องแกะเอาไว้ไม่อยู่แล้วว่ะโอ้โหลูกตุ้มใหญ่เป็นเรื่องขนาดนี้หยุดได้ก็เฮียละกลับกันกลับกันทุกคนก็ได้กลับมาเข้านอนเช้าวันถัดมาน้องแกะก็ได้บ่นกับพี่เถื่อนว่าโดนอาเจนมแย่งตัวพระเอกไปพี่เถื่อนแม่งก็เลยเอาคำพูดมาจากคัมภีร์ราชาปีศาจหาเหวอะไรนี่แหละจงไปเย้ายวนให้เขากลับมาหาเจ้าซะตัดมาที่ห้องเรียนทุกคนจะต้องเลือกเรียนในวิชาตัวเลือกเอ๊ะน้องแกะเลือกเรียนอะไรอะวิชาสคิวบัตยั่วยวนยั่วยั่วจ้าและอาจารย์ที่สอนก็เซ็กซี่เฮียอะฮ่า เขาจะพาอิรุมะกลับมาหาเขาให้ได้ นายจะต้องหลงฉันจนหัวปลักหัวปลำอ้าวคิดดังไปหน่อยหลังจากนั้นก็มาถึงวิชาคาบเรียนยั่วยวนเอาละทุกคนฟังครูให้ดีวันนี้ครูจะมาสอนวิธีแซบแบบเบาๆเทเน่คุณครูแจ่มเป็นบ้าเลยไอ้ฮูกมาไงวะออกไปซะไอ้นก จากนั้นคุณครูก็ได้ใช้วิชาวัดระดับความเซ็กซี่ของทุกคนทุกคนอยู่ในระดับกลางไปจนถึงสูงเลยทีเดียวตัดมาที่น้องแกะ 2% เชื่ออะไรวันนี้อ่ะมึงเอาทุกคัมภีร์ทุกตำราทุกมนต์คาถาของกูไปเลยอ่านให้เลือดตากระเด็นแตกไปข้างหนึ่งเลยนะรับทราบค่ะและเธอก็ได้อ่านมัน step แรกการวางตัวปักเข้าให้ไงล่ะได้ผลไหม perfect เลยสิท่านี่คือท่าออกกำลังกายใช่ไหมห้าขวบมึงเอ้ย step 2การสัมผัสหมับเข้าให้นางเงือกน้อยตบชั้นบนตบชั้นล่างทุยเป็นแบบนี้ไม่ได้ยังไงกันฮะ step 3ใส่ของน่ากลัวเพื่อดึงดูดความสนใจเฮ้ เฮ้ เฮ้ step 4ใช้น้ำหอมอาบแม่งทั้งตัวไปเลยกลิ่นอะไรวะเนี่ยยังกับขี้หมาอ้าวลืมอ่านคำเตือนห้ามใส่เยอะจนเกินไปไม่ทันแล้วมั้งไอ้เวนฮะการแต่งหน้า จากนั้นน้องแกะก็ได้กลับมาบ้านอย่างเศร้าๆเหมือนอดอะไรตายอยากคุณแม่ก็ได้เดินเข้ามาจุ๊บไปหนึ่งทีกลับมาดีดเหมือนเดิมเต้นรำทำเพลงร้องเพลงจุ๊บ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 และเธอก็ได้รู้ว่าสิ่งที่สร้างปาฏิหาริย์นั่นก็คือจูบนั่นเองเช้าวันถัดมาเธอได้จัด combo ชุด Happy Meal ชุดใหญ่วางท่าแตะตัวน่ากลัวน้ำหอมแต่งหน้ารับไปซะกระบวนท่าสุดท้ายจูบมหาวิปนาศแผ่นดินทลายต้นไม้งอกงามบานตะไทยและด้วยทักษะการหลบของพระเอกน้องแกะก็ได้พุ่งเหลาไปโดนอาจารย์อาจารย์ก็เลยของขึ้นคุณครูซักคิวบัตก็ได้เห็นแล้วว่าการยั่วของมึงนี่มันเกินจะเยียวยาละจากจะยั่วให้คนหลงกลายเป็นยั่วตีนซะงั้นเอาแล item นี้ไปใช้ซะน้ำหอมสูตรน้ำตาเพนกวินหงายหลังว่ายน้ำจะสูตรเด็ดหาเหวอะไรกูก็ไม่เอาแม่งละเฮ้อหงุดหงิดหงุดหงิดเขามางอแล้วนะตัวเองสักวันเขาจะทำให้ตัวเองมารักเขาให้ได้เลยว้าว skill การยั่วยวนเพิ่มเป็น 10% ซะแล้ววะหลังจากนั้นอิรุมะก็ได้ตัดสินใจที่จะไต่ rank ขึ้นไป
กระผมดีใจจนน้ำตาแตกเลยขอรับ
งั้นพวกเรามาทำให้ท่านอิรุมะขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดและยึดโรงเรียนเวนี่กันขอรับ ชิบหายละแม่งพูดจาซะใหญ่โตเลยเอาจริงนะกูแค่อยากจะเลื่อนจาก rank 1เป็น rank 2เองและ3คนก็ได้ลงมาชั้นใต้ดินที่เป็นห้องพละ ถูกใจเจ๊พี่หลอกก็ได้บอกว่าการที่จะเลื่อน rank นั้นต้องโชว์ฝีไม้ลายมือในการสอบและมันจะเริ่มในอาทิตย์หน้านี้แล้วการสอบนี้มีชื่อว่ากระสุนประหารเมื่อนานมันแล้วเป็นการทดสอบให้ปีศาจที่แย่งชิงดินแดนกันมันก็คือการสังหารหมู่นั่นเองและอาวุธที่ใช้ก็ถูกเรียกว่าไคแทนมันจะกัดฉีกกระชากเหยื่อจนไม่เหลือชิ้นดีพวกเราจะต้องลอบเข้าไปในปราสาทและไล่พวกมันออกมาให้หมดและจะกลายเป็นผู้ชนะเราจะซ้อมใช้เส้นแทนปราสาทกันและน้องแกะก็ได้เอาตุ๊กตาฟางออกมาจากกระเป๋าโดเรมอนจากนั้นทั้งสามก็ได้เริ่มซ้อมกันอย่างไม่เอาจริงไม่เอาจังเมื่อกี้มึงยังกลัวหน้าซิดเป็นไก่ต้มอยู่เลยตอนนี้มึงสนุกเฉยเลยเจอของจริงเข้าไปเดพี่เถื่อนมาและคนอื่นๆในห้องเองก็มาด้วยเช่นกันพี่เถื่อนนี่มันไฟแรงจริงๆเลยเปิดก่อนเลย
วิชาดาบเดียววิหกถลาลมจมปักอยู่บนกองดิน
แช่แข็งแม่งเลยกูจะนอนโว้ยฮ่าฮ่าฮ่า ตายแน่ต้องตายแน่ๆเลยกูเอางี้ไม่ขอรับเราลองไปปรึกษากับปีศาจแรงสูงกันดูอิรุมะก็ได้เดินทางมาหาตาแก่ ไอพวกเด็กเวรโดดเรียนคาบกูทั้งห้องเลยนะจากนั้นอิรุมะก็ได้มาขอร้องอ้อนวอนให้ปู่ช่วยฝึกให้ปู่ก็ได้ให้ปาไปที่ก้อนหินก้อนนั้นปู่นั้นก็ได้สอนท่าปาก็เอาขาออกมาแอนอกโค้งตูดแล้วพูดว่าลิเบราจู่ๆก็มีมังกรออกมาคาบลูกบอลพุ่งไปจนหินแตกละเอียดไม่เหลือชิ้นดีแต่พระเอกมันก็ไม่อยากใช้เวทแบบนี้เพราะมันเป็นพลังของปู่มันกิ๊กโกงมันอยากจะลองใช้พลังของตัวเองดูโอ้โห อ้มึงจะเท่ไปไหน คุณปู่ก็ทำได้แค่ร่ายเวทเพิ่มความทนทานของมือให้เอาไว้รับลูกบอลและให้ตาลุงพ่อบ้านมาฝึกแทนไอ้ลุงพ่อบ้านเนี่ยปารัวๆปาไม่พักขยันปาจริงๆนะมึงพระเอกของเราแม่งก็มี skill หลบระดับมือพระกาฬ จะหลบอย่างเดียวไม่ได้นะขอรับต้องปาศัตรูให้โดนด้วยถ้าแค่นี้ยังทำไม่ได้แล้วก็ล้มเลิกที่จะไต่แรงระดับสูงที่มีแต่ความโหดเหี้ยมไปได้เลยอิรุมะนอนตายห่าคาที่เพื่อนๆก็ได้ส่งไลน์มาให้กำลังใจเช้าวันถัดมาการฝึกก็ยังคงดำเนินต่อไปพ่อบ้านบอกให้อิรุมะรับลูกกูไม่รับวุ้ยกูจะลบโอเคกูจะรับให้ได้ลบสิวะ
แรงชิบหายเลย
มากูเอาจริงละโอ้โห sit up เพิ่ม six pack วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปแม้ฝนจะตกลูกเห็บจะมาพายุจะเข้าแต่เขาก็ยังคงวิ่งต่อไปและแดกอย่างล้างผลาญและก็นอนหลับเป็นตายเช้าวันถัดมาการซ้อมก็ได้เริ่มขึ้นอีกครั้งอิรุมานั้นพยายามที่จะรับลูกให้ได้และในที่สุดเขาก็กระโดดคว้าบอลมับคู่เฮ
ยาฮู
การฝึกจบลงทุกคนเตรียมพร้อมเข้าสู่การทดสอบกระสุนประหารจบตอนที่ 9 บอกได้เลยนะครับว่าทั้งสนุกทั้งฮาทั้งนมอันหลังนี่ไม่เกี่ยวแล้วนะยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วย Subscribe ใครเข้ามาก็กรุณากดกันด้วยนะจ๊ะยังไงวันนี้ผมคงต้องขอตัวไปเรียนยั่วๆกับซักคิวัตเซนเซซะหน่อยเลี้ยวแซซี่ละเกอสวัสดีครับบ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ
เพราะรักก็คือรักหลงก็คือหลงเธอถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวานที่เกิดตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล